สวัสดีครับ ผมแซนดี้คราวเก้าสตูอิกครับ นักแข่งรถสังกัดทีม Ford Thailand Racing นะครับสองอาทิตย์ที่ผ่านมาแซนดี้ได้ขับได้ลองรถ Ford Everest รุ่นไทเทเนียมนะครับ สอง ลิตร Bi Turbo นะครับแซนดี้ก็ประทับใจคันนี้มากเลยนะครับ เป็นรถที่ขับสบายมาก ขับนุ่มมากนะครับ เหมาะกับการเดินทางระยะยาวนะครับ นั่งสบายไม่ปวดหลังไม่ปวดอะไรเลยนะครับ รถสูงสูงๆโช้คนิ่มนะครับ คล้ายๆ Raptor เลยนะครับ ผมว่าการขับมันเหมาะเลยนะครับ กับคนที่ใช้ชีวิตบนถนนเยอะๆนะครับแซนดี้ก็เป็นหนึ่งในคนนั้นด้วยนะครับ เดินทางบนมอเตอร์เวย์บ่อยมาก ซึ่งคันนี้เหมาะเลยนะครับแซนดี้ชอบมากชอบจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็ชอบที่สามารถปรับเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ หรือจะเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ อันนี้เราสามารถปรับได้เลยนะครับ มี four auto four high four low นะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ จริง ๆ คันนี้ก็สามารถออฟโรดได้ด้วยนะครับ มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนยางนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าคือระบบในรถมันมีทุกอย่างเลยนะครับ มีลูกเล่นให้เยอะเลยนะครับ ผมก็ดีใจนะครับที่ Ford ประเทศไทยให้แซนดี้ใช้รถคันนี้มา สอง อาทิตย์นะครับ ก็ต้องขอบคุณ Ford ประเทศไทยมากเลยนะครับ และก็ถ้าสนใจรถอยู่นะครับ Everest ต้องอยู่ในความคิดของคุณครับ